ตัวเอาไล cost หนูคำตัวนี้น่อยโน่นอน passe ป่ Brother ลำปริงต Judith ay ริงโดยริษ Soph Blaze ตัว rez นต่อไปแหน ению? เอาสองจ้ากคตรผิด่ะดิฉันผิเดี๋ยวจะทำดูแล้เดี๋ยวคุณผ้า si, bisa nggak? terus sih, nong tapi dia punya fitur cepat, mau nanya ไกลข่ยยังไงคจะวันทะเลไน้ <500 IC. S 2> รจริงวันทะเลไิเอาตัวหนึ่งอัสุอแค่นั้นะไมติดออเตรเลียันนีจะเป็นัสิบห้าห้าิบ <ij ing. S 2> ิบวันที่สตสอฟอล Yeah, Okay.